การปฏิบัติ ก็เหมือนเหมือนกับ ที่เขาทำ สวนทำของภายนอก คือธรรมดาเขาปลูกต้นปลูก พืชผลต่างๆสมมติว่า ปลูก ไอ้ หมากน้ำเต้าหรือน้ำเต้าก็ดีฟักแฟงก็ดีเอาสมมติว่าฟัก ฟักเอ่อฟักทองกันเดี๋ยวไป เขาเอาเม็ดเอามาปลูกลงที่ดิน มันก็ขึ้นที่แรกมันก็แตกออกไปนิดเดียว แตกแยกออกไปแล้วมันก็เป็นใบ เป็นต้นเป็นลำต่อไป ต่อไปก็เป็นเครือเครือ ยืดยาวไปทั่วหมดคลุมหมดเลย นานนะเข้ามันก็เป็นลูกเป็นผล ไอ้เมล็ดมันก็เกิดขึ้นมาในผลนั้นนั้น มันแก่มาแล้วเขาก็เอาเม็ดมันเก็บไว้ เขาไปปลูกอีก เอาเมล็ดนั้นไปปลูกอีกมันก็แยะ ออกมาแตกออกมา มีใบก็มีเครือเป็นต้นเป็นเครือไป จนกระทั่งเป็นลูกเป็นผล แก่มาก็ เม็ดมันแก่มาแล้วก็เอา ถึงว่าคนไม่กินมันก็เปื่อยเน่าไปเอง อันใน เนื้อหนังของ ของเนื้อของลูกของผลนะมันเปื่อยเน่าผุพังไปเองแต่เม็ดมันยังเหลืออยู่ อันนี้แหละอุปมาเปรียบ เราผู้ปฏิบัติ กรรมฐาน ก็ทำนองเดียวกันนั้น เดี๋ยวนี้เราแก่แล้ว แต่ไม่ทันเป็นเม็ดเป็นผล เม็ดมันยังไม่ทันมีผลไม่ไม่ทันเกิดเถื่อ ไม่ทันเกิดก่อน คือว่าเกิดขึ้นมาแล้ว มันเกิดจากเม็ดจาก เม็ดเล็กๆน้อยๆนะเกิดมามันเป็นแตกแยกมาเบื้องต้น ความโกรธความโลภความหลงความรักความชัง ทิฏฐิมานะมันก็ไม่มี ก็เหมือนกับ ฟักทองอันน่ะ เกิดมาที่แรกไม่เห็นหรอก ลูกก็ไม่มีผลก็ไม่มี เม็ดมันก็ไม่เกิด <coughs> จนกระทั่ง มันเติบโตขึ้นมามันแก่มาเนี่ย เม็ดไม่ทราบมาจากไหน ผลมันเกิดมาจากไหนก็ไม่ทราบ มันเป็นผลขึ้นมาแล้วก็เป็นเมล็ด เมล็ดนั้นมันจะไปเพาะอีกต่อไป เหมือนกับกิเลสของคนเรา แต่ก่อนมาก็ไม่ทราบว่ามันเกิดมาจากไหนกิเลสนั้น มันฝังอยู่ไหนก็ไม่รู้ตัว จนกระทั่งเติบโตขึ้นมาความรักความชังความเกลียดความโกรธ และความอาลัยอาวรณ์ มากขึ้นทุกทีทุกที จนกระทั่งคลุมหมด ไปทางไล่ไปเครือมันยืดยาวไปครอบหมดเลย <coughs> คนผู้ที่หลงมัวเมา ไม่เข้าใจถึงหลักของธรรมะ เป็นค้นคว้าหา ธรรมะเลยไปหลงตาม เครือที่มันคลุมปกคลุมหมดทั้งวัดและทั้งกุฏิไอ้ทั้ง ไร่นั่นเอง หาไปจะใดก็ไม่ถึงที่สุด ยืดยาวไปตลอดเวลา <coughs> ผู้มีปัญญาท่านสาวหาต้นมัน ต้นมันอยู่ตรงไหน สาวเข้าไปสาวเข้าไป เลยไปพบต้นมันนิดเดียวอันอันเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะไม่กว้างขวางอะไรแล้ว เมื่อจะถอนก็ถอนรากมัน ถอนเงามันขึ้นมา เมื่อไม่ถอนก็ไว้นั้น เอากินหมากกินผลมันซะก่อนกินลูกมันซะก่อน จนกระทั่ง อิ่มหนำสำราญ เพียงพอแก่ความต้องการ เวลาจะถอนทิ้งถอนรากมันหมดเลย ไม่ต้องไป ตัดถ้ามันงอกขึ้นมาอีก เลยไม่ตาย ตายไม่เป็น กิเลสของคนเราก็เหมือนกัน เหตุนั้นจึงอธิบายให้ฟังว่า ต้นตอของมัน ของกิเลส คือใจอย่างที่อธิบายให้ฟัง ใจคือความเป็นกลาง วางเฉยๆ ตั้งเป็นกลางวางเฉยๆไว้นั่น ให้เห็นตัวกลางเสียก่อน ตัวกลางนั่นแหละเป็น บ่อเกิดของสิ่งทั้งปวงหมด ถ้าระวางเป็นกลางลงไปแล้ว มันคิดมันนึกมันส่งมันสายอันนั้นไม่ใช่ใจ มันจะเป็นกิเลส พูดง่ายๆว่ากิเลส ถ้าพูดตามนั้นเรียกว่า จิต มันคิดมันนึกมันส่งมันสายอะไรต่างๆมันปรุงมันแต่ง สัญญาอารมณ์มันเกิดขึ้นมามันเป็นเรื่องของกิเลส คันหากจับต้นตอมันได้ คือความเป็นกลางมาเสร็จแล้ว สิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาเกิดจาก ตัวกลางนั่นแหละ ที่มันยืดยาวกว้างขวางไปก็เกิดจากตัวกลางตัวเดียวนั่น ที่มันเกิดมาไม่เกิดไม่จากไหนหรอก ถ้าหากเข้าถึงกลางแล้วหมดเรื่อง ที่มัน ไม่ถึงตัวกลางสักทีอย่างสิ หาเด็ดแต่ยอดมาเยอะสิ มันงอกขึ้นมาเรื่อย ไม่เข้าถึงตัวกลางสักที มันเข้าถึงตัวกลางแล้วนั่น กิเลสทั้งหลายเห็นหมด มันออกไปจากนี้ทั้งนั้นน่ะไม่ออกไปที่อื่นหรอก ความโลภความโกรธความหลง ต่างๆสารพัดทุกอย่าง ทิฏฐิมานะ อาสวะทั้งหลายความรักความชังก็เหมือนกัน มันเกิดจากตัวกลางเท่านั้น มันไม่มีบิดามารดา ไม่มีญาติพี่น้องหรอก กิเลสอันนั้นไม่มี อย่ามาโกรธให้เขาตีเขาตีศีรษะเขาเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยมันหรอก มันโกรธขึ้นมาคุ้มโกรธแต่ไป ฆ่าไปแกล้งเขาก็ดี ความโกรธนั้นเราไปรักไปชังเขาก็ดี รักกับความโกรธนั่นแหละชังกับความโกรธนั่นแหละ อันรักกับ ความพอใจน่ะความยินดีน่ะ โกรธกับความไม่พอใจความไม่ยินดีนะ แต่ว่าใครเป็นญาติเป็นพี่น้องเขาไม่มี ถ้าจะว่ามีก็มีหรอก ความโกรธเกิดจากความดำริผิด นั่นเรียกว่าต้นตอของมันเกี่ยว บิดามารดาก็ได้ ความโกรธนั้นจากเกิดจากความไม่พอใจ ดังนั้นจะเรียกว่าบิดามารดามันก็ถูก ความโกรธเกิดขึ้นมา ความไม่พอใจเกิดขึ้นมา ประหัตประหารฆ่าฟันคนอื่นก็ได้ ความโกรธมันไม่พี่มีน้องอย่างอธิบายให้ฟัง ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องก็ไม่ทราบ มันเกิดมาจากอะไรก็ไม่ทราบ ที่ท่านเรียกว่าอวิชชา อะไรเป็นต้นเหตุอวิชชา ไม่มีต้นมีปลาย ไม่มีที่ไม่มีต้นมีปลาย คือความไม่รู้จักต้นจากปลายของอวิชชานั่นเอง มันโกรธขึ้นมาแล้วเวลามันหายไปไหน มันก็ไม่มีที่อยู่อีกแล้ว ถ้าหากก็มีที่อยู่ ความโกรธ มันหายไปแล้วมันไปอยู่ตรงไหนเป็น บ้านเป็นเรือนอยู่เป็นพี่มีน้องอยู่โอ้ยโลกวันนี้ไม่มีอยู่ไม่มีที่อยู่หรอกเต็มหมด ความรักก็เหมือนกัน เวลามันเกิดมันเกิดมาจากไหน มันเกิดจากความพอใจความยินดีความพอใจ มันก็เกิดความรักขึ้นมา ในเวลามันหายไปไหนไม่ทราบไปอยู่ไหน ถ้าหากมีที่อยู่แล้ว มีบ้านมีเรือนอยู่ คนเราอยู่ไม่ได้หรอก ความรักกับความชังนี่เต็มหมด ในโลกอันนี้ แต่ความรักหรือความชังความเกลียดความโกรธหายไปเงียบไป เวลามันเกิดเกิดขึ้นมาอีก ท่านยังให้รู้เท่ารู้เรื่องของสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ผู้ที่มีปัญญา พิจารณาถึงต้นตอของมันคือความ เป็นกลาง มันออกไปจากกลางนั้น นั่นแหละต้นตอของ มูลเหตุของความเกิดออกไปจากกลางนะ ความเป็นกลางก็เสียก่อน เวลามันจะโกรธวุบขึ้นมา มันเอ็นเอียงไปแล้วเวลามันรัก เอ็นเอียงไปแล้ว ความรักกับความโกรธมันอยู่คู่กัน โดยใจเป็นกลาง ขณะหามันโกรธโกรธขึ้นมามันเกิดความรักมันความชังขึ้นมา มันรัก มันเกิดความรักมันก็ขึ้นมาจากความชอบใจเกิดเพราะอย่างนั้นแหละความความกลางเนี่ยความเป็นกลางนั่น มีที่เกิดของมันอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีบิดามารดา มันมีญาติมีพี่น้องของมันหรอก มันเกิดมาจากไหนก็ไม่ทราบ จึงว่าไม่รู้ไม่มีต้นมีตอไม่มีต้นมีปลาย ผู้ที่มีปัญญาทั้งหลาย รู้เท่ารู้เรื่องของความโกรธ เพราะความไม่พอใจความรักเพราะความพอใจความที่ไปยึดเลยเป็นเรื่องใหญ่โตโหฬาร ขยายกว้างขวางออกไป ถ้าไม่ยึด ถ้าไม่ไปยึดไปถือมัน นั่นก็หายไป นั่นเรียกว่าที่สุด ของความ ถือความยึดความถือ ถ้าไม่ยึดไม่ถือก็หมดหมดหมดเพียงแค่นั้น เลยเป็นลมเป็นแรงไป เลยไม่อยู่ในตัวของเรา หายไปไหนก็ไม่ทราบ มาคิดดูว่า แล้วโกรธจัดจัด เคยมีไหม ต้องมีทุกคน เวลานี้ไปอยู่ไหนน่ะ ความรักความชอบใจต่างๆ แต่ก่อนเก่ามามีไหมแต่ก่อน บอกว่ามี แต่เวลานี้ไปอยู่ไหน มันเกิดขึ้นมาก็หายไปเอง มันเกิดขึ้นมาก็ดับไปเอง ใช่ไหมท่านเรียกว่าเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป ให้รู้เท่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นมาต้องดับไป จึงไม่เป็นเหตุให้ยึดให้ถือ นั่นแหละผู้มีปัญญาทั้งหลาย พิจารณาถึงเหตุถึงผล ถึงความยึดความถือ เหตุที่มันเกิดขึ้น เหตุที่มันจะดับไป ให้พิจารณาอย่างนี้ เรียกว่า พิจารณาธรรมะ เป็น ที่เป็นบัณฑิตทั้งหลาย ท่านสอนอย่างนั้น ผู้ที่เป็นบัณฑิตทั้งหลายต้องรู้เหตุรู้ผลอย่างนั้น มีทางที่จะดับเป็น ใครไม่รู้เหตุรู้ผลดับไม่เป็น อะไรเกิดขึ้นมาก็ยึดถือ อันนั้นเรียกว่าไม่รู้จักพิจารณาทั้งเหตุทั้งผล เวลามันดับดับไปจาก จากไหนล่ะก็ดับไปจากใจกันแหละมันตัวกลางๆนะมันดับก็ดับจากใจ ดับตรงที่ใจนั่นที่กลางนั่นแหละมันเกิดเกิดขึ้นที่ใจตรงกลางๆ มันปรากฏขึ้นแล้วก็ดับไปปรากฏขึ้นมาก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นสาระ ท่านจะให้ มีสติทุกเมื่อ คือเห็นความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้ามีสติควบคุมมันก็ดับเอง ถ้าไม่มีสติรู้เท่ารู้เรื่องมา มันก็ปรุงแต่งไป สติความรู้สติรู้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่รู้สึกสัมปชัญญะ รู้ตัวสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว รู้ตัวคือมีปัญญา สติระลึกได้ สัมปชัญญะรู้ตัวรู้ตัวตัวปัญญาแล้วนะ อยากจะหาแต่ปัญญา มีปัญญาก็มารู้ตัว ลึกได้ในที่ใด รู้ตัวในในขณะนั้นในขณะนั้นและในขณะที่เราลึกได้นั้น เวลานี้เราโกรธ เวลานี้เราเราโกรธพอรู้ตัวว่าโกรธนะ มันหายไปแล้วโกรธ เนี่ยว่ามีปัญญา มันจึงหายไป ถ้ามันไม่มีปัญญา เพียงแต่โกรธไปยึดแต่ความโกรธ เลยไม่ ไม่รู้ตัว เลยไม่มีปัญญายิ่งโกรธใหญ่ ถ้ารู้ตัวแล้วหายทันที ยังให้มีสติเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ ใครจะปฏิบัติฝึกหัดที่ไหนก็เอาเถอะ นอกสตินอกจากสติสัมปชัญญะ แล้วไม่มีอะไรหรอก นอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรเลย การปฏิบัติธรรมต้องเป็นอย่างนั้น ท่านยังมีสติทุกเมื่อให้มีสติอยู่เสมอ ถ้าสติท่านเผลอเวลาใด ความหลงมัวเมาเกิดขึ้นมาหลงคือไปรู้ตัวนั่นเอง คือมีปัญญานั่นเอง สัมปชัญญะรู้ตัวนั่น หายหมดของอะไร ไม่มีหรอก ให้พิจารณาอย่างอธิบายให้ฟัง ทุกๆคนเนี่ยพากัน เคยเป็นสาวสวนสาวนามาแล้ว เคยปลูกมาฟักมาแฟงมาแล้วล่ะ เปรียบมันก็ปลูกต้นต้นฟักทองอ่ะนะ ที่แรกมันออกนิดเดียวอ่ะ ต่อมันแพร่หลายไป เราจะไป ยึดถืออันมันแพร่หลายไปนั้น แล้วก็นดถึงเข้าถึงตัวกลางตัวใจกลางนั้น ตัวต้นมันนั่นน่ะ บางทีมันเกิดเม็ดน้อยๆอ่ะนะ มันแพร่หลายออกไปแล้วมันก็รวมไปอีก เข้าไปสู่เม็ดทั้งหมด แล้วก็เม็ดไว้ปลูกมันก็แพร่ออกไปอีก สาขากว้างขวางออกไป เมื่อเติบโตขึ้นมาว่าแก่ขึ้นมาแล้วก็รวมไปอยู่ในเม็ดนั่นอีก นั้นเม็ดนั่นแหละเป็นที่รวม ของพืชพันธุ์ มนุษย์เราชาวโลกทั้งปวงหมด มันเกิดจากเม็ดอันเดียวเหมือนกันนั่นแหละ คือเกิดจากใจ ที่มันจะแพร่หลายออกไปก็เกิดจากใจ ที่มันจะดับก็ดับตรงใจ ให้ผมมาเปรียบเทียบอย่างนั้น <coughs> เอาละอธิบาย
การมีสติกำหนดจิตให้มันถึงที่ ถึงเราไม่ถึงที่ก็ตามเถอะ ขอให้อนุโลมขอให้คิดอนุโลมอนุมานเอา คือเข้าถึงความเป็นหนึ่งซะก่อน ความเป็นหนึ่งอันนั้นไม่มีอะไรหรอก ความว่างความเฉยๆอันนั้นไม่มีอะไรหรอกเฉยๆมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็เอา ที่มันจะคิดจะนึกจะสงสัยปรุงแต่งอะไรต่างๆมันออกไปจากคนนั้นนะ ดังนั้นให้ อนุมานเอาแต่ก่อนเบื้องต้น เอากลางกลางของว่างๆนั้นแล้วเอาพุทโธไปตั้งไว้ตรงนั้นแหละ เอาพุทโธไปตั้งไว้เพื่อเป็นเครื่องอยู่ของใจ ให้สงบเสียก่อน ถ้าหากไม่มีพุทโธเป็นเครื่องอยู่ มันลืมเสีย มันไปก็ไม่รู้ มันอยู่ก็ไม่รู้ แล้วไม่รู้เรื่องของใจ อะไรก็เรียกว่าใจใจแต่ทำไมรู้เรื่องของใจ คิดนึกสงสัยเดือดร้อนวุ่นวาย อะไรทั้งหมด ดีชั่วหยาบละเอียดดีชั่วอะไรต่างๆ เป็นใจนั่นแหละแต่ให้เราเห็นใจ ถ้าหากว่า นึกถึงความว่าง ความเฉยๆตรงนั้นแหละ มันจะรู้หรอกนะ ถ้าไม่คิดไปครั้งนี้ สงสัยปรุงแต่งไปด้วยประการต่างๆมันเหนื่อยมันคิดมาก ให้เข้ามาถึงตรงนั้นแหละความว่างนั้น มันหายไปหมด ให้มีเครื่องยึดอย่างนี้ ทำความเพียรภาวนาให้มีเครื่องยึดอย่างนี้ความสงบเข้าใจเป็นของชั่วนั่นแหละความทุกข์เป็นสุข คือความไม่รู้นั่นเอง ถ้ารู้ตามเป็นจริงแล้ว มันคิดนึกวุ่นวายสงสัยต่างๆมากมาย มาแต่ก่อนแต่เก่า เห็นโทษของมัน ความสงบสุขยิ่งเฉยๆอยู่ เป็นความเย็นสบายที่สุดเป็นความสุขอย่างยิ่ง มันก็ต้องการเข้ามาหาความสุขกันนะสิ ถ้าเมื่อรู้แล้วก็กลับเข้ามาหาความสุขมันก็ปล่อยวางความทุกข์ทั้งปวงหมด ให้ยึดหลักอันนี้ไว้เป็นประมาณให้ยึดหลักอันนี้เป็นเกณฑ์ จะทำคนเพียรภาวนายังไงยังไงก็ ถ้ามันหนีหลักไม่หนีหลักอันนี้แล้วจับยึดหลักอันนี้ไว้ได้แล้ว ไม่มีผิดพลาดไปไหน พระพุทธเจ้าท่านก็สอนสติตัวเดียวควบคุมตัวนี้แหละ ฝึกฝนอบรมใจอันเดียวนี่แหละ ให้เข้าถึงใจอันเดียวนี่แหละ จิต เพื่อไอ้สติควบคุมจิตควบคุมจิตอยู่แล้วมันก็รวมเข้ามาเป็นใจ การที่มันคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนั้นไปคุมไว้ให้อยู่ในอำนาจของสติ แล้วมันจะเข้ามาเป็นใจ เข้าเป็นใจอยู่พักนึงแล้วจะออกไป ออกไปไปพิจารณาอีกสิ่งต่างๆที่มันคิดค้นพิจารณามันกวดกาวปรุงแต่งต่างๆ ข้างหลังมันต้องอยู่ใน ความควบคุมสติ มันต้องอยู่ในอำนาจของสติ อันที่แรกนะมัน ส่งสายไปด้วยอาการต่างๆนั้นปรุงแต่งด้วยอาการต่างๆนั้น มันอยู่เหนืออำนาจของสติ ออกไปคราวนี้ถ้ามันเข้ามาถึงใจแล้วออกไปมันต้องอยู่ในอำนาจของสติ อยากจะให้อยากจะคิดก็คิดอยากจะพิจารณาก็พิจารณา อยากจะส่งไปก็ส่งไปรู้ตัวอยู่ แต่แล้วมันก็กลับคืนมาหาคนเก่า หาเท่านี้กี่ปีกี่ชาติก็หัดอันนี้แหละหัดให้มันให้อยู่ในอำนาจของของของเราตัวนี้แหละ คืออำนาจของสติเอง เอาเอาทำความเพียรต่อไป ตั้งจิตกำหนดพิจารณา อารมณ์ต่างๆที่อธิบายให้ฟังแล้ว เช่นอานาปานสติ หรือมรณาสติ มรณาสตินี่เป็น ที่ตั้งของกรรมฐาน อย่างดีที่สุด อะไรทั้งหมดถ้ามันลงมรณาสติแล้ว มันก็หมดเรื่อง คือความตาย มันจะมีอะไรเหลือมนุษย์ของเรา มันตายแล้วหมดเรื่องหมดราวไป มันจะคิดนึก อะไรอาวรณ์สิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ไม่ได้ อะไรอาวรณ์มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ของเรา ตัวของเราจะต้อง ละทิ้งไปเป็นธรรมดา จึงว่ามรณาสติเป็นของสำคัญ ลงถึงที่สุด ถ้าจิต วางอย่างนั้นแล้วอย่างของภายนอกนั้นมรณาสติมันวางหมด มันเหลือแต่จิตอันเดียว มันก็เป็นสมาธิทั้งนั้นที่ มันไม่วาง มันจะละไอ้มันจะยึดจะถืออะไร มันไม่เป็นของเราทั้งหมดเลย เราเห็นดีๆอยู่เห็นชัดๆอย่างนี้แหละ มีเงินมีทองเข้าของ